คุณพระเจ้านะครับ เราได้มีโอกาสนมัสการพระเจ้า แล้วก็ได้มีโอกาสเข้ามาในพระนิเวศของพระเจ้า วันเดียวในพระนิเวศก็ดีกว่าพันวันในที่อื่น อาเมน อาเมนไหมครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราขอบคุณพระเจ้าที่เรามีพระนิเวศของพระเจ้า มีพระวิหารของพระเจ้า หลายครั้งนะครับ เราพยายามที่จะติดต่อกับสิ่งที่มองไม่เห็น เราพยายามหาพระอื่นๆ พยายามไปที่อื่นๆ แต่เราก็พบแล้วว่าสิ่งนั้นไม่มีอยู่จริง แต่พระเจ้าทรงเป็นจริง อาเมน เพราะฉะนั้นเมื่อเราพบของจริงแล้ว เราควรที่จะเชื่อในของจริงอย่างเต็มและล้น อาเมนไหมครับ เต็มใจที่จะเชื่อฟังนะครับพระเจ้า วันนี้นะครับสิ่งที่อยากจะแบ่งปันกับพี่น้องนะครับนะครับ จะอยู่ในพระวจนะของพระเจ้าในมาระโกบทที่เก้าข้อที่สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด ให้พี่น้องอ่านพร้อมกันครับ หนึ่ง สอง สาม
พระองค์จึงเสด็จมายังเมืองคาเปอรนาอุม และเมื่อเข้าไปในเมืองแล้ว พระองค์ตรัสกับเหล่าสาวกว่า เมื่อมาตามทางนั้น ท่านทั้งหลายได้โต้แย้งกันด้วยข้อความอันใด เหล่าสาวกก็นิ่งอยู่ เพราะเมื่อมาตามทางนั้น เขาได้เถียงกันว่า คนไหนจะเป็นใหญ่กว่ากัน พระองค์ได้ประทับนั่ง แล้วทรงเรียกสาวกสิบสองคนนั้นมาตรัสแก่เขาว่า ถ้าผู้ใดใคร่จะให้เป็นคนต้น ผู้นั้นจึงเป็นผู้รองท้าย และเป็นผู้รับใช้ของคนทั้งปวง พระองค์จึงทรงเอาเด็กเล็กๆคนหนึ่งมาให้อยู่ท่ามกลางเขา แล้วทรงอุ้มเด็กนั้นไว้ ตรัสแก่เหล่าสาวกว่า ถ้าผู้ใดจะรับเด็กเล็กๆเช่นนี้คนหนึ่งในนามของเรา ผู้นั้นก็รับเรา และผู้ใดได้รับเรา ผู้นั้นก็มิใช่รับเรา แต่รับพระองค์ผู้ทรงใช้เรามา
อธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าขอพูดกับเรา ขอตรัสกับเรา ขอเยี่ยมเยียนเรา วันนี้เราอยากได้เสียงของพระองค์ก่อนที่เราจะนมัสการพระเจ้า เราอยากจะให้พระเจ้าบ่มบางอย่างออกจากใจของเรา บ่มสิ่งที่ไม่ดี บ่มความขมขื่น บ่มการไม่ให้อภัย หรือว่าบ่มบาปของเราออกจากชีวิตของเรา เพื่อเราจะพบพระเจ้าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน อาเมน ยินดีต้อนรับพี่น้องที่มาจากเกาหลีด้วยนะครับ ที่มาเยี่ยมคริสตจักรของเรา ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับ แล้วก็เชื่อว่าสัปดาห์นี้นะครับ เราจะเห็นนะครับ พี่น้องจากต่างประเทศอื่นๆมาอีกนะครับ จากประเทศระยอง จากประเทศชลบุรีนะครับ จริงๆ ถ้าพี่น้องของเรามานมัสการพระเจ้าแต่ละอาทิตย์นี้ที่นี่ไม่พอครับ นะครับที่นี่ไม่พอนะครับ นะครับดังนั้นตอนนี้เราจะมีโครงการใหม่นะครับคือนำยิวกลับเยรูซาเล็มนะครับดังนั้นใครขอคำปรึกษาจากผมผมจะบอกว่ากลับมานะครับผมสิบอกว่าไปเลยนะครับเศร้าแล้วนะครับเศร้าบอกว่าไปเลยแล้วนะครับสิบอกว่ากลับมานะครับทุกคนจงกลับมานะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับที่เรามีบ้านฝ่ายวิญญาณที่อบอุ่นอาเมนไหมครับอาเมน พระเจ้าของพระเจ้านะครับจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยก่อนที่สาวกสีทะเลาะกันเนี่ย เถียงกันเนี่ย คือพระเยซูคริสต์ได้พยากรณ์และได้พูดถึงเรื่องที่พระองค์จะไม่อยู่แล้วนะ พระองค์จะสิ้นพระชนม์แล้วนะพระองค์ก็พูดถึงเรื่องแผ่นดินใหม่ของพระองค์เมื่อพระองค์ฟื้นขึ้นมาแล้วจะมีแผ่นดินใหม่จะสร้างราชอาณาจักรใหม่ แต่น่าแปลกใจสาวกคุยเรื่องอะไรรู้ไหมครับ ใครจะได้เป็นนายก ผู้ใดจะได้เป็นประธานาธิบดี ผู้ใดจะได้เป็นราชินีผู้ใดจะได้เป็นกษัตริย์ พระเจ้าพระเยซูสิแต่งตั้งผู้ใด คิดดูแค่ว่าเขาเถียงกันจนเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตจนพระเยซูคริสต์เดินไปข้างหน้าพระเยซูคริสต์นำหน้าใช่ไหมครับเถียงกันอยู่ข้างหลัง ว่าใครจะทำอะไรใครจะเป็นใหญ่ใครจะเป็นตำแหน่งไหนใครจะทำอะไรพี่น้องเชื่อหลายครั้งเรามาในคริสตจักรพอเราไม่มีตำแหน่งเราก็ไม่อยากจะอยู่ อยากที่ย้ายออกอยากที่ไปเพราะว่ารู้สึกว่าไม่มีตัวตน พระเยซูคริสต์บอกว่าผู้ใดต้องการเป็นคนต้นจงให้ผู้นั้นเป็นคนปลาย อาเมนไหม ความว่าเป็นใหญ่ในคริสตจักรเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับตำแหน่งแต่มันเกี่ยวกับหน้าที่และความรับผิดชอบของเรา พระเยซูคริสต์พูดถึงการพยากรณ์เพื่อให้ยังครับเพื่อให้พี่น้องเนี่ยได้เตรียมตัวเพื่อให้สาวกได้เตรียมตัวว่าฉันสิบอยู่แล้วเด้อ พวกเธอต้องเติบโตแล้วเด้อ เกิดอะไรขึ้นผิดกันอยู่ข้างหลังเหมือนพ่อแม่กำลังจะบอกว่ามือนึงพ่อแม่ต้องตายแล้วล่ะ แทนที่ลูกจะบอกว่าธุรกิจจะไปยังไงต่ออันนี้จะทำยังไงต่อจะบริหารเงินยังไงจ่ายค่าไฟต่อจะคุยกันยังไงต่อกลับผิดกันเรื่องมรดก ทะเลาะกันว่าใครจะได้บ้านใครจะได้รถใครจะได้สิ่งนั้นใครจะได้เงินในบัญชีทองใครจะได้อะไรต่างๆนานาจะได้ พี่น้องเชื่อ สาวกสนใจเฉพาะสิ่งที่มองเห็นในโลกใบนี้เท่านั้น ไม่ได้สนใจว่าสิ่งที่พระเยซูคริสต์สอนแล้วสอนอีกเว้าแล้วเว้าอีกอยู่กินน้ำคุกคลีด้วยไม่สนใจ สนใจแต่ว่าเงินในบัญชีจะมีเท่าไหร่สมบัติจะมีเท่าไหร่ตำแหน่งไหนที่ฉันจะได้รับการยอมรับแบบไหนที่ฉันจะได้รับเราจะรับความหมายของพระเยซูคริสต์พระองค์ต้องการให้เรารับภาระของพระองค์น่ะแทน แบกแอกของพระเจ้า ให้เราร่วมกันแบกแอกของพระเจ้าแบกข่าวประเสริฐของพระเจ้าแบกหน้าที่ของพระเจ้าหลายครั้งเขาก็แบก ไม่ชอบเวลาให้ทำอะไรไม่ชอบไม่อยากทำ งงแง งงแงง พระเจ้าคาดหวังที่จะให้เราโตขึ้น พระเยซูคริสต์คาดหวังว่าท่านต้องโตขึ้นแล้วนะ บอกคนข้างๆครับต้องโตขึ้นแล้วนะ อาเมน ต้องโตขึ้น อาเมนไหมครับ ต้องทิ้งความบาปของเราได้แล้วนะ ต้องทิ้งความโลภของเราได้แล้วนะ ต้องกลับใจใหม่แล้วนะ เรื่องไหนที่กลับใจใหม่ไม่ได้ หลายครั้งเราไม่สนใจเลย ความบาปเขาสิสะสมหลายขนาดไหนไม่สนใจ สนใจแต่ว่าทำไมพระเจ้าไม่อวยพร แล้วพระเจ้าจะอวยพรได้ยังไงเมื่อท่านไม่ทิ้งบาปของท่าน อาเมน ความจริงคือความจริง ความจริงคือเราต้องปราศจากหรือว่าเราต้องเติบโตขึ้นในความไพบูลย์ของพระเจ้า ว่ามันเติบโตขึ้นในความบาปของเรา ยิ่งเราเป็นคริสเตียนนานเท่าไหร่ เราจะเป็นต้องเติบโตขึ้นในความไพบูลย์ของพระเจ้า ยิ่งเป็นเหมือนพระเจ้าว่าเป็นเหมือนลูซิเฟอร์ หลายครั้งเราเติบโตขึ้นแทนที่จะเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์กลับกลายเป็นเหมือนลูซิเฟอร์ หรือมารซาตาน นิสัยก็คือมารซาตาน ท่าทางก็คือมารซาตาน ทัศนคติก็มารซาตาน แทนที่จะคิดเหมือนพระเจ้า ทำเหมือนพระเจ้า พูดเหมือนพระเจ้าบอก แต่ทุกอย่างคือมารเลย หว่านความแตกร้าว หว่านความแตกแยก นินทากัน แตกก๊กแตกเหล่ากัน ทำร้ายกัน ไม่ให้กำลังใจกัน หลายสิ่งหลายอย่าง แต่พระเจ้าคาดหวังให้เราโตขึ้น อาเมนไหม พระเจ้ากำลังเปรียบเทียบความเข้าใจนะครับ ของสาวกกับเด็ก เด็กที่ว่าเข้าใจยากแล้ว สาวกเข้าใจยากกว่านั้นอีก ยากกว่าเด็กอีก หนักกว่าเด็ก แทนที่เรื่องง่ายๆแบบเนี้ยที่เข้าใจบ่เข้าใจ หลายครั้งพระเยซูคริสต์พูดคำอุปมาบอกว่า เรื่องนั่นแน่เรื่องนี้แน่ สาวกต้องกลับมาถามว่ามันเป็นอย่างไร ว่าอย่างไร คิดซับซ้อน คิดเยอะ คิดแยะ คิดมาก คิดไม่ แต่ไม่คิดให้ถูก มีปัญหา พี่น้องเชื่อว่าหน้าที่ของสาวกหรือผู้เชื่ออย่างเรา ไม่ใช่เรื่องของตำแหน่ง แต่เป็นเรื่องของหน้าที่และความรับผิดชอบ อาเมน อาเมนไหม อุ้ยบ่มีตำแหน่งบ่ได้เทศนาบ่ไปดอกโบสถ์ บ่ได้นำนมัสการบ่ไปดอกโบสถ์ ไม่ได้ทำอะไรไม่กวาดก็มี มีหาอันคุณ ไม้ล้างห้องน้ำก็มี มีสองอัน มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราจะร่วมกันปฏิบัติรับใช้พระเจ้าแต่อยู่ที่ว่าเราจะทำจริงหรือเปล่า มันไม่อยากเห็นอะไรกวน เราไม่ได้รับตำแหน่งแต่พระเยซูคริสต์บอกว่าให้เรารับใช้เด็ก เด็ก พี่น้องรู้จักเด็กไหมครับ เด็กวัน เด็กแตง เด็กยุ้ย เด็กฟอร์จูน มีใครอยากเป็นเด็กอีกเอ้ยซื้อให้ อุ้ยพี่ทอมเขาโตแล้ว เขาโตแล้ว มินก็โตแล้วนะครับ ถ้า ถ้า แตง ขี่ใส่ผ้า ให้อภัยได้บอกให้ได้ เพราะว่าเขาเป็นเด็ก แต่ถ้าอาจารย์ปุ้ยขี่ใส่ผ้าเจ้าใส่อภัยบอก
มันไปบ่ทัน
หลายครั้งเราเป็นคริสเตียนเรามาอ้างแต่ว่าพระคุณพระคุณเพื่อให้ฉันจะทำนั้นได้ทำสิ่งนี้ได้ทำอย่างนั้นได้ทำอย่างนี้ได้แต่ให้เราดูก่อนว่าพระเจ้าเรียกเรามาเพื่อเมี้ยนขี่คนอื่นมาดูแลคนอื่นดูแลเด็กๆบ่แม่นให้เด็กน้อยไปดูแลเด็กน้อยเป็นไปไม่ได้ไม่งั้นเขาจะมีครูอนุบาลอนุบาลทำไม เขาก็ให้เด็กน้อยรุ่นเดียวกันดูแลกันแล้วเนาะใช่ไหม ดังนั้นคริสเตียนเราเราเองที่เป็นคริสเตียนเราต้องเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณในการดูแลเด็ก ซอยกันเมียนขี่เมียนเงียวคนอื่นเมียนขี่เมียนเงียวคนใหม่บ่เป็นคนเก่าเอาคนเก่ามาเมียนขี่กัน อาเมนไหม อาเมนบ่ คืออาเมนควายเนี่ย นั่นคือความรับผิดชอบของคริสเตียน เด็กอดทนต่ำ ลืมง่าย แต่พี่น้องรู้ไหมครับว่าเด็ก หรือว่าผู้เชื่อใหม่ กำลังเลียนแบบเรา เขากำลังเลียนแบบท่าทางของเรา เขากำลังเลียนแบบนิสัยของเรา อย่าบอกว่าพระเจ้าสร้างฉันมาเป็นอย่างนี้ฉันก็จะเป็นจังซี่ ฉันก็จะเป็นแบบนี้ฉันจะอยู่จังซี่พี่น้องที่รักถ้าเรามีลูกเราจะรู้เลยว่าเราอยากจะให้ลูกเราเป็นคนดีมากกว่าเราด้วยซ้ำ ดังนั้นสิ่งแรกที่เราต้องทำคือเป็นแบบอย่าง คือการเติบโตขึ้นในฝ่ายวิญญาณ อาเมนไหมครับวันนี้ถ้าเราเป็นผู้เลี้ยงเด็ก เราจะดูแลแกะเด็กยังไง ถ้าแกะตอนนั้นดื้อดื้อเราจะมีความอดทนแค่ไหน อดทนบ่ได้ดอกแบบนี้ เห็นบ่ได้ดอก แกงแท้ละแกงแกะ กลัวแกงแกะนะ พี่น้องเราจะทำงานของพระเจ้าได้ยังไงถ้าในเมื่อเด็กที่เข้ามาหรือว่าคนที่เชื่อใหม่เข้ามาเนี่ยอดทนต่ำ ใช้อารมณ์มีความบาป พาผีเข้ามาในโบสถ์ ถ้าเราไม่ระมัดระวังเราก็เจอรบกวนเราก็เจอต่อต้านพี่น้องที่รักถ้าเรามัวสะดุดคนนั้นเรื่องนี้สะดุดคนนี้เรื่องนั้นเราจะทำงานของพระเจ้าได้ดีได้ยังไง อาเมนไหม นี่แค่พระเยซูบอกว่าพระเยซูสิว่าอยู่เด้สามมือเองแล้วก็จะกลับมาใหม่ พิษกันมันเรื่องทึ่งทื่น ทะเลาะกันยุวสัน พี่น้องที่รักผมจะบอกอย่างนี้ว่าพระเจ้าไม่ได้ ไม่ได้เรียกเรามาเพื่อเราจะเป็นผู้ที่มั่งคั่งหรือว่าร่ำรวย หลายครั้งเรามาหาพระเจ้าเราคิดถึงแต่สิ่งที่เราจะได้รับแต่เราลืมไปว่างานของพระเจ้าคืองานที่เราต้องทิ้งตัวเอง โอ้พี่น้องเรามาสัมภาษณ์ผู้รับใช้นะครับเราผู้รับใช้ต่างๆนานาที่รับใช้พระเจ้าคุณใหญ่อยู่ข้างหลังเป็นมิชชันนารีไปเนปาล อาจารย์ปุ้ยอาจารย์เฮจินเราแต่ละคนล้วนแต่เสียสละชีวิตของตัวเองเพื่อเป้าหมายอะไรก็ไม่รู้ บ่ฮู้อนาคตบ่ฮู้ว่าสิมีกินบ่บ่ฮู้ว่าสิมีข้าวสารกรอกหม้อบ่บ่ฮู้ว่าสิมีเงินจ่ายค่าไฟบ่ไม่รู้ว่าจะมีเงินกินกาแฟไหมไม่มีใครรู้แต่รู้แค่ว่าเราต้องทิ้งตัวเองและวางใจพระเจ้าดังนั้นงานที่พระเจ้าเรียกให้เราทำสิ่งแรกไม่ได้มาเพื่อความมั่งคั่งแต่มาเพื่อปฏิบัติคนอื่น อาเมน อาเมนวะครับ ถามว่าอยากทิ้งบ่ก็ไม่ได้อยากทิ้งดอกแต่ฮักพระเจ้าหลายกว่าทรัพย์สมบัติ ก็เลยทิ้ง รักพระเจ้าหลายกว่าอนาคตของตัวเองก็เลยทิ้ง บ่มีผู้ใดอยากบ่อยากรวยดอกผมก็อยากรวย อยากมีเงินอยากมีทรัพย์สินหลายๆอยากแจกพี่น้องใส่คนละหมื่นสองหมื่นสามหมื่น ถ้าตอนนี้พ่อในมีอดทนก่อน เราจะมาเร็วๆนี้เหมือนที่พระเยซูบอกเราว่าข่อยก็จะแจกเร็วๆนี้ นะครับ พระเจ้าไม่ได้เรียกเรามาเพื่อความมั่งคั่งแต่ความมั่งคั่งหรือว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นของแถมที่พระเจ้าจะอวยพรเรา เมื่อเราปฏิบัติและรับใช้คนอื่น เมื่อเราสัตย์ซื่อเมื่อเรายำเกรงพระเจ้าเมื่อเราให้เกียรติพระเจ้าทรัพย์สมบัติพระเจ้าจะเป็นผู้จัดเตรียมให้เหมือนกษัตริย์ดาวิดได้บอกว่าพระเจ้าทรงเป็นมรดกของข้าพระองค์ อาเมนไหมครับเราไม่ได้อยากได้ตำแหน่งเราไม่ได้อยากได้รับใช้พระเจ้าเพื่ออยากได้รถอยากได้บ้านอยากได้อะไรใหญ่โตมากมายแต่พระเจ้าทรงเป็นมรดกนั่นหมายความว่าพระเจ้าจะจัดเตรียมมรดกให้กับเรา อาเมนไหมครับเราจะไม่อับอายเราจะไม่ขายหน้าเพราะพระเจ้าทรงเป็นอย่างนั้นเมื่อเรารับใช้พระเจ้าเมื่อเราให้เกียรติพระเจ้ายำเกรงพระเจ้าสัตย์ซื่อชำระชีวิตเสมอรังเกียจความบาปพระเจ้าจะให้พระพรทะลักในชีวิตของเราเอง อาเมน วันนี้เราอาจจะกำลังวิ่งตามพระพร แต่เมื่อเรารับใช้พระเจ้าพระพรจะวิ่งตามท่าน บอกคนข้างๆครับเมื่อเรารับใช้พระเจ้าพระพรจะวิ่งตามท่าน อาเมน เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักเราต้องเติบโตฝ่ายวิญญาณ เราต้องเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ เราต้องช่วยกันในการปฏิบัติในการรับใช้คนใหม่เราต้องดูแลผู้ที่มาครั้งแรกเขาสมมติปล่อยให้คนใหม่มาครั้งแรกรู้สึกเดียวดายเช่นมือนี้ป้าอ่อนนั่งผู้เดียวนะครับ เราควรที่จะนั่งดูแลเขาเผื่อเขามาเป็นสมาชิกเราเราไม่รู้นะครับควรจะดูแลเขาควรจะอยู่ข้างๆเขาเขาอยู่น้ำบ่อของน้ำ มีบ่อว่าเป็นแจกเสียงให้เขาย่างเขาป้ากล้วยก็ว่าได้นะครับเราจำเป็นต้องให้คำแนะนำกับเขาด้วยนะครับดังนั้นพี่น้องที่รักเราจำเป็นต้องดูแลซึ่งกันและกันและคิดอย่างเดียวว่าวันนี้ฉันจะต้องปฏิบัติใครสักคนหนึ่ง วันนี้ฉันจะต้องดูแลใครสักคนหนึ่งเมื่อนี้ฉันจะต้องให้ของฉัน เพื่อใครสักคนหนึ่ง เราต้องคิดว่าวันนี้เราต้องอยู่เพื่อใครสักคนหนึ่ง ให้กำลังใจใครสักคนหนึ่ง รักใครสักคนหนึ่ง ให้อภัยใครสักคนหนึ่ง เป็นไปไม่ได้หรอกครับ ทุกวันจะมีคนทำตามใจท่านแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์แบบถูกใจท่านร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีทาง ผัวเมียอยู่นำกันยิงเขียวใส่กันมือละพันหาลอยสิบเคลียร์ อันนี้ความจริง ยิงเขียวใส่กัน เราต้องเตรียมใจของเราว่าเราจะต้องเตรียมใจในการให้อภัย เตรียมใจในการฮักคน เตรียมใจในการอวยพรคนอื่น เตรียมใจในการที่จะถวายให้คนอื่น เตรียมใจในการเลี้ยงกาแฟคนอื่นบ่แม่นโอ๊ยไปบ้านคนนี้ก็นะเขาเลี้ยงเขาดีดีไปบ้านยายต่อยก็นะยายต่อยเลี้ยงเขาดีดีไปบ้านคนนี้ก็นะ เราต้องเป็นพร อาเมน นั่นคือนิสัยผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ อาเมนป่ะครับ อธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าที่ลงมาเหนือเรา วันนี้เรารู้แล้วว่าสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราได้เรียนรู้คือการที่เราจะเติบโตขึ้น เราจะต้อนรับเด็ก เราจะไม่มีนิสัยเด็ก เราจะไม่ทำตัวเด็ก แต่เราจะต้อนรับทุกคนที่เป็นเด็ก รักเด็ก ดูแลเขา ทนุถนอมเขา และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเขา เราเชื่อได้ว่าวันนี้เป็นวาระที่พระเจ้ากำลังสร้างเรา และให้เราเติบโตขึ้นฝ่ายวิญญาณ และให้เราเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ ไม่ให้เราเป็นเด็กอีกต่อไป พระเจ้าขอช่วยเราด้วย ถ้าเรายังมีนิสัยงอแง สะดุดง่าย ล้มง่าย สะดุด อ่า อ่า คิดคำพูดของคนอื่น แล้วก็ รู้สึกถึงขมขื่น ไม่ให้อภัย ให้อภัยยากยาก ขอพระเจ้าช่วยเรา พระองค์เจ้าข้า เราต้องการเป็นคนใหม่ที่เดินขึ้นในสง่าราศีของพระเจ้า และเราเชื่อว่าเมื่อเรายำเกรงพระเจ้า พระเจ้าจะให้สติปัญญาเราในการดำรงชีพ ในการใช้จ่าย ในการดูแลชีวิตของเรา พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน เราจะพัก